จ้า สวัสดีเอฟซี มื้อนี้กะเวลาจักโมงบุนี้ เพราะว่ามาสายค่ะ แต่ติดธุระอยู่ มื้อนี้กะสิมาบอกแนวทางคือเก่า มื้อนี้บ่มีลาวเนาะค่ะ มีแต่ฮานอยอย่างเดียว ย่าก็สิได้บอกแนวทางให้เอฟซีทุกคน ย่าก็บ่อยากเว้าหยังหลาย เมื่อวานเข้าตัวฟันธงให้ก็คืออัน 60 เนาะค่ะ มื้อนี้ตัวเด่นตัวเด็ดย่าก็ฟันธงให้คือเก่า สามตัวย่าฟันไปที่ 370 ตัวรองก็คือ 603 เด้อค่ะ แต่ว่าตัวเด่นสองตัวมื้อนี้ย่าเด่นไปที่ 06 07 16 17 อันนี้คือให้สี่คานเด้อจ้ะ แล้วก็ตัวกันตัวรองก็มี 67 โอ้ 76 กับ 31 เนาะค่ะ ก็ขอให้เอฟซีทุกคนโชคหมาน ก็ขอให้มันเข้าได้สามนอยเด้อมื้อนี้ ก็ขอให้เอฟซีทุกคนให้โชคให้หมานถึงหน้าถึงตากัน ซื้อนอยใดก็ขอให้ออก ก็ขอให้มีโชคมีหมานทุกๆคน พอได้ปัจจุปัจจัย แต่ในจิตของย่ามื้อนี้ย่ามักหลายกว่าหมู่ คือมันก็สิติดศูนย์คือเก่านะคะ ก็ขอให้พิจารณา ก็ขอให้มันได้ทุกคนค่ะ เอา มื้อนี้ย่าก็ขอไลฟ์สดเพียงแค่นี้ ถือว่าสวัสดีจ้ะ